พี่โมโหมากสามสิ่งนี้ทำผีแพ้กินลูกอมติดคอ ข้อแรกนะครับห่วยกันทั้งทีมเล่นบอลเหมือนคนไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงทั้งๆที่ได้พักเยอะกว่าชาวบ้านเขา speed บอลนี่ช้าเป็นเต่าเลยและที่สำคัญนะจ่ายบอลขาดขาดกันเกินจ่ายเสียแม่งกันทั้งทีมทั้งเกมสมาธิมึงหายไปไหนหมดวะฮะทั้งๆที่แม่งเป็นโอกาสแล้วเนี่ยดูดิชนะเนี่ยขึ้นที่ห้าเป็นอย่างน้อยเลยแต้มเนี่ยจี้ซิตี้เหลือแค่หนึ่งแต้มและที่สำคัญจะได้จี้คะแนนเนี่ยไปเหลือแปดแต้มเหมือนเดิมกับอาร์เซนอลแล้วดูสิเนี่ยกลายเป็นว่าอาร์เซนอลทิ้งสิบเอ็ดแต้มเลยกลายเป็นโดนซิตี้ทิ้งสี่แต้มเหมือนเดิมฉวยโอกาสไม่เคยได้จังหวะดีๆจังหวะงามๆจังหวะถวายพานเนี่ยแมนยูชอบเป็นอย่างเงี้ยชอบไปพลาดเกมที่มันควรจะต้องได้สามคะแนนข้อที่สองพี่เจ๋งวางแผนการเล่นพลาดครับผมเข้าใจครับพี่เจ๋งว่าพี่เจ๋งอยากจะลองดูซิว่าเฮ้ยเกมเนี้ยเล่นในบ้านอยากจะลองบิวอัพอยากจะลองเซตดูดิอยากจะเข้าไปดูเฟสสองดูซิว่าเฮ้ยถ้าเล่นแบบครองบอลขึงหรือเปิดเกมรุกด้วยการตั้งบอลขึ้นไปโจมตีคู่ต่อสู้เนี่ยเล่นกันได้ไหมแต่พี่เจ๋งอย่าเพิ่งลองสิพี่เพราะทีมเนี่ยเพิ่งทิ้งช่วงพักเบรกทีมชาติมาเอาโมเมนตัมก่อนเอาชนะก่อนเน้นสามแต้มเน้นผลก่อนอะไรที่ทำดีก่อนหน้านี้พี่ก็ทำสิพี่จะมาลองอะไรแบบนี้ปกตินะครับถ้าทีมที่ press สูงทีมที่บี้แดนบนเนี่ยพี่เจ๋งเนี่ยไม่สนใจเลยฮะตักข้ามลายเลยครับไปเล่นบอลสองข้างหน้าแต่วันนี้เขา pressing สูงเอเวอร์ตันเนี่ยเขาดาหน้ามา press เนี่ยดันจะไปต่อบอลดันจะไปเซตเพื่ออะไรทำไมพี่ไม่เล่นแบบที่เคยเล่นสุดท้ายนักเตะมันก็ยังบิวไม่ได้มันก็ยังเล่นในแบบที่พี่เจ๋งอยากให้เล่นไม่ได้ด้วยการบิวอัพเกมมันยังไม่ได้ไงและพอบิวไม่ได้นักเตะก็เริ่มขาดความมั่นใจเริ่มจ่ายเสียเริ่มจ่ายขาดขาดเกินเกินกลายเป็นมั่วไปหมดข้อที่สามโจซัวเซิร์กซีกองหน้ากูโคตรสากกระเบือก่อนหน้านี้นะครับพี่แห้งใจพี่อยากให้พี่เจ๋งเนี่ยลองเซิร์กซีลงดูบ้างซิทำไมไม่ใช้น้องมันบ้างเลยวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่ใช้ก็ดูสิเล่นหน้าเป้าเป็นกองหน้าแต่เหมือนไม่เอาเท้ามาด้วยครึ่งแรกเนี่ยจังหวะลิงก์เกมสร้างเกมอะไรก็ไม่ได้เก็บบอลพักบอลพอได้แต่จ่ายต่อขาดเกินจ่ายล้นจ่ายเสียไม่รู้กี่ลูกและครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสทำประตูจังหวะเน่งเน่งสองสามลูกเนี่ยก็ทำประตูไม่ได้มงนี่ไม่ได้ลุ้นเลยมงนี่ตรงตัวมีลูกเดียวที่มงเข้ามุมนะแล้วพี่ฟอร์ดเซฟไม่ได้แต่ที่เหลือเนี่ยมงตรงตัวไม่ได้ลุ้นเลยถ้าเล่นได้แบบนี้และการทำประตู skill ได้แค่นี้นะผมบอกเลยเซิร์กซีไม่น่าจะรอดละครับฤดูกาลหน้าน่าจะถูกขายแล้วเป็นกองหน้าที่มีทุกอย่างเลยนะครองบอลเหนียวครองบอลดีเก็บบอลได้แต่ไม่มีเรื่องการยิงประตูจบครับถ้าใครหัวร้อนถ้าใครเห็นด้วยกับพี่ใครอยากจะระบายอะไรลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่จะรออ่านครับกับสามสิ่งนี้ที่ทำให้ผีแพ้และกินลูกอมติดคอเลย